การเส้นทางบันเทิงและละครเพลิงไพรกันต่อนะครับ
สุพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้สจิตตะปริโยทปนังควรชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมภาพหญิงพื้นเมืองของโบลิเวีย แต่งกายด้วยชุดกระโปรงหลายชั้นและถักผมเปีย ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชนพื้นเมืองนะครับ เข้าร่วมการแข่งขันปั่นจักรยานเส้นทางกว่า เจ็ด กิโลเมตร จัดขึ้นที่เมืองเอลอัลโตครับ
เมืองนี้ตั้งอยู่สูงถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับทะเลปานกลางค่ะ ทำให้ออกซิเจนในอากาศมีน้อย ผู้เข้าร่วมบางคนถึงขั้นนอนหมดแรงหลังเข้าสู่เส้นชัย ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ